พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ Ep สาม เรื่องการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม สาระสำคัญ การหาผลบวกของจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับสองหลัก โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม ทำได้โดยแบ่งจำนวนที่มีสองหลักออกเป็นสองส่วนย่อย โดยทำให้หนึ่งส่วนในสองส่วนนั้นเหลือสิบ จากนั้นนำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนที่มีหนึ่งหลักแล้วจึงหาผลบวก จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เข้าใจการหาผลบวกของจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน ยี่สิบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม สอง แสดงวิธีหาผลบวกของจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน ยี่สิบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย
น้องๆ ลองทำตามเจ้าจุ๋มจิ๋มดูนะครับ หนึ่งนิ้ว บวก เก้านิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว สองนิ้ว บวก แปดนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว สามนิ้ว บวก เจ็ดนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว สี่นิ้ว บวก หกนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว ห้านิ้ว บวก ห้านิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว หกนิ้ว บวก สี่นิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว เจ็ดนิ้ว บวก สามนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว แปดนิ้ว บวก สองนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว เก้านิ้ว บวก หนึ่งนิ้ว เท่ากับ สิบนิ้ว
<laughs> สนุกจัง มีตั้งหลายวิธีที่บวกเลขแล้วได้เท่ากับสิบ
เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ เรื่องการบวกจำนวนที่มีสองหลักกับหนึ่งหลัก เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จากรูปมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สิบสามบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ เด็กๆสังเกตภาพดินสอนะคะ เราจะทำให้เหลือสิบ ดังภาพเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาผลบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมกัน เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะแบ่งจำนวนสองหลักนะคะ ออกเป็นสองส่วนย่อย โดยหนึ่งส่วนย่อยจะต้องเป็นสิบนะคะ และนำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนหนึ่งหลัก แล้วจึงหาผลบวกได้ดังนี้นะคะ สามบวกหกเท่ากับเก้า สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า จะได้ว่า สิบสามบวกหกเท่ากับสิบเก้า เด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ ห้าบวกสิบสอง ค่ะ เราจะแบ่งจำนวนสองหลักนะคะ ออกเป็นสองส่วนย่อยด้วยกัน โดยหนึ่งส่วนย่อยจะเป็นสิบนะคะ และนำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนหนึ่งหลัก นักเรียนสังเกตนะคะ แล้วจึงหาผลบวก จะได้ดังนี้นะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสิบเท่ากับสิบเจ็ด จะได้ว่า ห้าบวกสิบสองเท่ากับสิบเจ็ด เด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ สิบสี่บวกสาม เด็กๆ ต้องแบ่งจำนวนสองหลักออกเป็นสองส่วนย่อยนะคะ โดยหนึ่งส่วนย่อยจะต้องเป็นสิบ จากนั้นนะคะ นำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนหนึ่งหลัก แล้วจึงหาผลบวกได้ดังนี้นะคะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด จะได้ว่า สิบสี่บวกสามเท่ากับสิบเจ็ด เด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ สิบเจ็ดบวกสอง เด็กๆ ต้องแบ่งจำนวนสองหลักนะคะ ออกเป็นสองส่วนย่อย โดยหนึ่งส่วนย่อยจะเป็นสิบ และนำส่วนย่อยที่เหลือนะคะ ไปรวมกับจำนวนหนึ่งหลัก แล้วจึงหาผลบวก จะได้เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า จะได้ว่า สิบเจ็ดบวกสองเท่ากับสิบเก้า เด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ สิบสามบวกห้า เด็กๆ ต้องแบ่งจำนวนสองหลักนะคะ ออกเป็นสองส่วนย่อย โดยหนึ่งส่วนย่อยจะต้องเป็นสิบ และนำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนหนึ่งหลัก ได้ดังนี้นะคะ ห้าบวกสามเท่ากับแปด สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด จะได้ว่า สิบสามบวกห้าเท่ากับสิบแปด มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลบวกของจำนวนที่มีหนึ่งหลัก กับสองหลัก โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม ทำได้โดยแบ่งจำนวนที่มีสองหลักออกเป็นสองส่วนย่อย โดยทำให้หนึ่งส่วนในสองส่วนนั้นเหลือสิบ จากนั้นนำส่วนย่อยที่เหลือไปรวมกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก แล้วจึงหาผลบวก เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสี่ ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ พร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ